มาแล้วเดี๋ยวครูก้องไปเรียกแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ก็มันเด็กชุดเดียวกันหมดเลย
เรายังงงอยู่นะเนี่ย
คือ
ก็นึกไปนั่น
อะไรนะ เมื่อกี้คิวมันไปแล้วใช่ไหมไก่ปอนใช่ไหม
มันไม่ใช่เนี่ยมันงงเนี่ย
แล้วมันมีคนอื่นก็ไม่มันอยู่เลยมันก็ไม่รู้ดิว่าใคร
เรียกมาครูก้อยนะพาไปทำไมนะ ครูก้อยอยู่ไหน
ไปไหนแล้วอ่ะ
แหม
เต้นแล้ว
ไปเต้นละ
ครูก้อยไปสอนเต้นก่อน
ยังไงนะ
เดี๋ยวเอาใหม่
งงๆอยู่เดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่อ่ะ
อะไรนะ รู้ได้ไง ไปไหนมา
เอาใหม่อีกทีนึงครูก้อยอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเพลงกันและกัน
เอาใครเข้าใจอธิบายดิ
เพลงกันและกันคือครูก้อยกับครูแอร์คือตอนนี้ครูเนี่ยแบ่งเป็นอย่างนี้ครูก้อยครูแอร์คู่กันครูไก่ครูนี้คู่กันครูเอกกับครูก้องคู่กันครูเดียกับครูอิงคู่กันแล้วก็ครูโรดนี่อันนี้ไฮไลท์ครูโรดสอนด้วยนะคะ week นี้ครูโรดคู่กับครูป่าน ทีนี้เมื่อกี้นี้คู่ของครูก้อยกับครูแอร์ก็จะเป็นเพลงกันและกันกับเพลงอะไรนะคะเพลงแฟนจ๋าก็คือ
หมายความว่าสองครูสอนโอ้
สอนเพลงหลักหนึ่งเพลงแล้วก็สอนเพลงที่เสริมหนึ่งเพลง
อีกเพลงอะไรนะแฟนจ๋าเหรอ
เพราะฉะนั้นเพลงหลักของครูก้อยกับครูแอร์คือเพลงกันและกันเพลงเสริมคือเพลงแฟนจ๋าก็คือเพลงคู่ที่เราออก
ต่อไปครูไก่ครูนิด
คู่ที่สองคือคุณนี้กับครูกาย คิดฮอดกับคิดมาก
ผมเปลี่ยนสีเลย
แล้วก็ คู่ที่สามครูเอกกับครูก้องนะคะ
ไก่กันนิด ไม่เขียน
อยากมีชีวิตเพื่อเธอ และเหงา
โอ้ สองเพลงเลย
แล้วก็
ต่อไป
ครู เดียกับครูอิงค่ะสอนเพลงไหนคะ
ก็ใครมันจะไปรู้
สีทะเลสีดำอะไรนะ
ทะเลสีดำกับก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
อิงกับเดีย
เหลือสุดท้ายครูโรจน์กับครูป่านค่ะ
ครูอิงกับใครนะ
อิงกับเดียอิงกับครู
เหลือเพลงอะไรอ่ะ
เลิฟกับหนุ่มบ่าว
สาวป่าแน่ ทีนี้พวกเราทุกคนต้องจำให้ดีว่าเรียนเพลงไหนกับครู
ยังไม่เลิกอะไรนะ
หนุ่มบ่าวสาวป่าน
คนไหน เพราะว่าเดี๋ยวพอมีทีมงานมาแจ้งว่าหมดชั่วโมงสำหรับเพลงหลักปุ๊บ
ใครอ่ะคุณโรจน์เหรอ
จะต้องเดินไปหาครูคนนั้นให้ถูกด้วย
แล้วก็
ป่าน
แล้วครูอยู่ที่ไหนกันครับ
นะคะ เราอยู่ไหนเราอยู่ห้องเดิมไหม
ได้อีก
ห
หรือเราว่าเราไปพาพี่นิดพี่จะไปไหน
โอดี้
ก็มันทำไมมันมีอย่างนี้ไม่เข้าใจวะ
เพลงเราประสานเยอะเอาเงียบๆหน่อยนะแม่
ไปพลาซ่าไหม
มี5ทีมเหรอ
ขอไปพลาซ่า
อ๋อ เพลงอะไร
ขอบคุณค่ะ
อยากมีชีวิต
ครูเอกกับครูก้องอยู่พลาซ่า
อยู่พลาซ่านะ
อยากมี
ครูโรจน์กับครูป่านน่าจะอยู่ห้อง
ชีวิตอะไร
voice ฟังก่อนนะลูกแล้วก็ครู
แล้วก็มีชีวิตอะไรนะ
อยากมีชีวิตกับเหงา
ก้อยกับครูแอร์อยู่ห้อง
แดนซ์
dance คร
ใครูครูเอ๋
สลับบ้างได้ไหม ได้ ถ้างั้นครูก้อยกับครูแอร์อยู่ห้องโอดี้
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพื่อไม่ให้การเกิดการเหลื่อมล้ำต่ำสูงระหว่างคุณครู นะ ก็เดี๋ยวพอครบชั่วโมงครึ่งเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนห้องด้วย
โอ้ ไม่เอาย้ายของอ่ะ
ไม่เอาเหรอ ฮะ
ขี้เกียจย้ายของ
พี่แกย้ายแน่ใจนะแล้วครูที่ได้ห้องไม่ดีล่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ
ไม่ดีบ้างเถอะเขาดีทุก
เนี่ยครูเห็นไหมว่าครูทะเลาะกันจริงๆ
นะไม่เปลี่ยนนะ
อ่ะเดี๋ยวกัน
แล้วอย่ามาไว้ทีหลังนะ อ่ะโอเคเข้าใจยัง
ไม่เดี๋ยวไปสลับกันวันอื่นก็เดี๋ยววันกัน
แปลว่าเอางี้นะอ่ะครูสรุปนะครับ ครูก้อยครูแอร์ดูแลกันและกัน แล้วก็แฟนจ๋า
อยู่ห้อง
อยู่ห้อง ห้อง dance เอา
โอดี้
oldie oldies ครูไก่ครูนิดดูแลคิดฮอดคิดมากอยู่ห้อง dance แล้วก็ทะเลสีดำก็ใครมันจะไปรู้ล่ะครูอิงกับครูเดียอยู่ห้อง
จะห้องนอนหรือว่าห้องน้ำ
ฮะ Easy เดี๋ยวนะอะไรนะห้องใน Easy เหรอ Easy อยู่ไหนอะ
โอดี้
โอ้โหตีกันละเน Endless Love หนุ่มบาวสาวปางครูโรจน์กับครูปานอยู่ตรงนี้ฮะห้องอะไรเนี่ย
ห้องนี้แหละต้องย้ายห้องนี้ต้องย้าย
ฉันไปไหนก็ได้ อยากมีชีวิตกับเหงาครูเอ๋ครูก้องไป ปลาซ่าโอเค ทีนี้นักเรียนครับมันเป็นอย่างนี้พอทีมงานมาบอกว่าต้องสวิชแล้วนักเรียนต้องมุ่งหน้ามาที่ห้องของครูนะนักเรียนอย่าชักช้านะมันชั่วโมงครึ่ง มันช่วงเวลาที่มันเปลี่ยน1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันโอเอกันปั๊บยึกยักกันไปต้องรีบมาแปลว่ากันและกันเนี่ยก่อนใช่ไหมครับผมสอนกันและกันก่อนก็ใครไปอ่ะ ไป ปอนคิวไปโอดี้ โอดี้ ครูไก่ครูนิดห้อง dance คิดฮอดไปก่อน ทะเลสีดำครูอิงครูเดีย Easy ไปก่อน Endless Love ครูโรจน์ครูป่านอยู่นี่ อยากมีชีวิตครูเอ๋ครูก้อง ไป
อะไรวะ จะบอกว่ายังไม่คุ้นกับตอนที่ช่างภาพส่งรูป
ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงขึ้นมาเลย
เขียนเนื้ออะไรเรียบร้อยยัง
เขียนแล้วค่ะ
ออกมากลาง
ย้ายค่ะไปเอาของ
Endless Love ก่อน งงไปเลย
ทำไมพี่ภูมิเขียนพออ่ะแผ่นเดียวอ่ะ
เขียนตัวเล็กอะ
ดูมันเขียนดิ
อือฮึ
แปะไหม
จริงๆต้องขอสกอตเทป เพื่อมาแปะ
พี่คะหนูขอสกอตเทปหน่อย
ขอสกอตเทปหน่อยได้ไหมครับครับผมครับผมขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวไปลองทำเปลี่ยนคีย์แล้วรู้แล้วดึงมา
พยักหน้า
ดูอันเดียวก็ได้นะพี่
อืม หนูพี่ไหมล่ะ
พี่เขียนหมดเหรอ
จำเนื้อได้ยัง
จำได้ค่ะ
จำได้แล้วนะ
พอได้ครับ
โอเคแต่กางไว้ก่อนเผื่อว่าจะมีอะไรตรงไหนที่แบบจะให้นั่น เพลงนี้เนี่ยต้องลดคีย์ใช่ไหม มันสูงมาก
ใช่
มันสูงเหลือเกิน
สูงครับ
มันเป็น A flat ดีไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ป่าวะ My love ต้องให้ร้องสูงได้ไหม My love there's only you in my life
There's only you in my life.
The only thing that's bright
The only thing that's right.
My first
My first love
อ๋อมีคีย์เดียวกันเลย
Your every breath that I your every breath that I take ก่อน
that I Your every breath that I take, your every step I make.
ต่อไป แล้วก็เข้ามาพร้อมกันใช่ไหม
And
yeah โอเค แล้วก็ I want to share
I want to share
เธอกลับมาร้องกันตรงนี้เหมือนเดิม
all my
My love with you
With you แล้วเป็นที่
No one else will do.
โอ้ได้โอเคแล้วก็
And your eyes,
Your eyes, your eyes,
they tell me how
they tell me how. เริ่มประสานแล้ว
ใครประสานใครประสาน
คืออะไร
อะไร Your eyes, your eyes,
They tell me how much you care.
You care, you care.
You care,
Yeah, so
care,
you care.
You care.
เอาใหม่ They tell เข้าตัวท่อนเมื่อกี้
Your eyes,
Your eyes,
and your eyes,
Your eyes, your eyes,
they tell me,
they tell me how much you care. Whoa ใช่ไหมครับ
โอ้
Yes.
Yes.
You will
หาไม่เจอแล้ว
ทีนี้เอ็มจะมาประสาน ใช่ป่ะ
Always be พี่ภูมิประสาน
พี่ภูมิหรือเปล่า You will hold ใช่เหรอ
ผู้หญิงอ่ะเป็นเมโลดี้
โอเคงั้นพี่ภูมิรับปัญหา
Oh yes.
ไม่ใช่เหรอพี่ป่านสูงมากเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่น่าใช่แล้ว Yes, you will always be ไม่ใช่เหรอผู้หญิง
อ่ะมันต้องลดคีย์ก่อนพี่ป่าน
ที่อะไรอ่ะ อ๋อ เอ็มของเอ็มก็มีเดี๋ยวนะคะ